แต่ถ้าพี่เข้าใจแบบนั้น แต่ตอนบัสเข้ามาถามผมก็เงียบ
มึงมึงใช้น้ำเสียงดีดิพวกมึงมึงอะเป็นเหี้ยอะไรมึงอะฮะใช้น้ำเสียงดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
รู้รู้ว่าพลาดไปอ่ะแล้วเมื่อกี้คุยอ่ะน้ำเสียงเป็นเฮียอะไรเหรอครับ
ลองลองบ้านใหม่หน่อยไหม
เอ่อ
ไม่
พวกผมอาวุธยังมีฉลามครึ่งแก๊งอยู่แล้ว
ตอนนี้
เรื่องของคุณเรื่องของคุณครับ
ชิงบ้านเสร็จมาก็
คือมันแบบมันตั้งใจอ่ะแต่มันเดินอย่างเนี้ยมันเดินอย่างเนี้ยกระโดดกระโดดอย่างเงี้ย
เข้าใจ
ไม่มีภาพตอนโดนต่อยใช่ไหม
ไม่มีผมเปิดตู้อยู่ผมเปิดตู้อยู่ไง
แก๊งเลยนะ
เรียกมาคุยเลยเวลานะมันอยู่ข้างล่าง
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอาทีละคนมึงอะตอนเนี้ยมึง
ผมผม
เอาคนเดียวก่อน
เรื่องต่อยหรือว่าอะไรนะคือผมจะเนี่ยที่
ฮัลโหลไอ้บาสบาสมาจ่ายเงินเขาหน่อยกี่กล่องกี่กล่องนะครับ
กี่แม่ครับ
แปดแปดสิบครับพี่
เลขหนึ่งหนึ่งเก้าห้าครับแปดสิบใช่ไหม
เออกล่องละหมื่นเจ็ด
คุยเลยก็ได้
เล่นธนาคารเล็กก่อนที่จะมา
ไอ้หมึกคุยเลยหมึกคุยเลยครับอันเนี้ยหมึกคุยบัสให้บัสให้หมึกคุยเลยก็ได้หมึก
เก้าศูนย์สามพี่เก้าร้อยสาม
เฮ้ย ไอ้โฟนที่คนที่โดนอยู่ไหนคนหนึ่งอ่ะไปเล่าให้เขาฟังดิ
ครับ
ในเวียนเนี่ย
เออ
ไอ้หมึกไอ้หมึกไปคุยหมึก
พี่หมึกอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อไอ้หมึกมันไปปิดรั้วบ้านอยู่ตอน
อ่าโอเค พูดเกริ่นคร่าวๆก่อนก็ได้นะ
อ๋อคร่าวๆก็คือผมผมโดนโดนต่อยครับแล้วก็โดนพูดพูดกวนส้นตีนครับ
พูดพูดประมาณไหน
ผมเรียกผมเรียกเขาก็ไม่มาไม่มาแต่นี้ด้วยครับ เหมือนมองโบครับเหมือนเบ้าอ่ะ
อันนี้เล่าให้เขาฟังก่อนก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็คือผมไปเลเวลล่างใช่ไหมครับ ไปเลเวลล่างไปขายทองให้บัตรแล้วก็มีคนพูดแทรกขึ้นมาว่า ว่าใครเสียงดังเบาๆหน่อยอะไรสักอย่างนะครับทั้งๆที่ก่อนอันนี้ผมไม่รู้นะว่าคุยอยู่กับใครอ่ะแต่ผมตอนนั้นผมเป็นคนพูดแล้วทีนี้เขาก็มาเดินวนๆหน้าผมแล้วก็มาต่อยพอผมเรียกเขาก็วิ่งขึ้นรถไปเลยแล้วก็ไปเล่นธนาคารพอผมให้คนพี่คนนี้ตามใช่ปะเขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วบอกว่าขอเล่นธนาคารก่อนประมาณนี้ครับ
เจ้าตัวคนไหนครับ
ครับเดี๋ยวตามผมเล่านะเดี๋ยวผมเล่าเองพี่ก็คือตอนแรกอ่ะพวกผมรวมรวมกันแจกของเล่นธนาคารใช่ไหมครับแล้วทีนี้ไอ้คนในแถวอ่ะแก๊งผมอ่ะมันพูดกันอยู่มันปรับวิปเปอร์พูดกันนี่แหละแล้วผมบอกว่าใครพูดอะไรวะเบาๆดีอ่าแล้วพอเบาๆเสร็จปุ๊บไอ้บัสไอ้บัสก็วิ่งมาถามว่าเอ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะแล้วผมก็เงียบใส่อ่าแล้วผมก็ไม่ได้คุยอะไรต่อเงียบแล้วก็บอกว่าเออบอกคนในแก๊งตัวเองครับว่าให้เบาๆบอกกับบัสแบบนี้นะเสร็จปุ๊บอ่าผมแยกมาอีกแถวนึงมาแจก เอ อี ดี ให้น้องแล้วทีนี้มันกระเป๋าแล้วเผลอไปต่อยครับผมก็ขอโทษขอโทษเสร็จก็วิ่งขึ้นรถครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่เห็นอะไรอีกเลยหลังจากนั้น
แล้วที่ผมวิ่งตามได้ได้ยินไหมครับผมเปิด shouting นะวิ่งตามไปติดๆ
ไม่ไม่ไม่ได้ยินครับ ไม่ได้ยินจริง ๆ ครับผม
ไม่
แล้วก็แบบ
ไม่ได้ยินแต่น้องบอกว่าเราชะลอด้วยนี่
อ่าอ่าอ่าชะลออ่ะชะลอจริงครับ แต่ชะลอตรงหน้าเลเบลครับ
ไม่ไม่น่าครับไม่น่าไม่น่าขี่ออกขี่ออกไปได้นิดเดียว
ดู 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 เอ่อหน้าเลเบลครับ ผมดู dark chat ว่าให้ไปธนาคารไหน ผมดูดู dark chat ผมไหมเอา dark chat ดูได้เลยครับ
ไม่แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งอะที่ก็รู้ตัวแล้วว่ามีปัญหากันอะแต่เล่นธนาคารก่อนธนาคารก่อนนี่คืออะไรครับ
อ่า อันนี้ผมอธิบายได้ครับ คืออย่างนี้ครับ แก๊งผมอ่ะเพิ่ง
เป็นหนึ่งเยี่ยมแป๊บ
ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็มีคนที่เพิ่งมีอาวุธ แล้วก็ไม่มีวอลอะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
ใช่ ถ้าตามตาม dark chat เนี่ยครับ คือบางคนเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดูขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันน่าจะน่าจะไปถึงจุดตรงนั้นก่อนแล้วอะครับ อย่างอย่างผมก็ไปถึงจุดที่ที่ธนาคารเล็กแล้วเหมือนกัน
ไม่เห็นตรงกับที่ผมถามเลย ผมถามว่าก็รู้เรื่องแล้วว่ามีปัญหากันแล้ว แต่ทำไมถึงเลือกที่จะเล่นธนาคารก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์ครับ คือคือพวกผมคือมันเมื่อไหร่ก็ได้ถูกปะหรือยังไงครับ
อ่าไม่ใช่อย่างนั้นครับ แต่หมายถึงว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วยังไงครับ
ที่พี่ผมบอกก็ที่พี่ผมบอกอะครับ ก็คือบอกว่า เดี๋ยวธนาคารจบแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาคุยกันใช่ไหมครับ พี่ผมก็หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คือ คือในตามใน dark chat มันบางคนก็อ่านบางคนก็ไม่ไม่ได้อ่านอย่างเงี้ยครับ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรวมทีเดียวแล้วก็มามาคุยดีกว่า
ธนาคารตัดไปเลยครับ เดี๋ยวขอพูดก่อน
ตอนตอน
ขอพูดก่อนได้ไหม
อ่าได้ครับได้ครับ
เอออยากจะบอกว่าเรื่องที่ไปลั่นหน้าใส่ลั่นต่อยใส่ใครสักคนนะครับ คือต่อให้ไม่ได้ยินหรือไม่อะไรอ่ะหรือไม่มีเจตนาใดๆอ่ะพวกคุณมาพูดกับเคลียร์ให้กับเจ้าตัวก่อนหรือเปล่า ไม่ควรไปทำอะไรอย่างอื่นก่อนหรือเปล่าที่ผมจะสื่อคือก็ต้องมีผลของการกระทำหรือเปล่าถูกไหม
อืมมันไม่ได้มีแค่สองอย่างคือคุณไปต่อยเสร็จปุ๊บก่อนหน้านั้นก็มาพูดว่าเออเงียบๆหน่อยดิอะไรเงี้ยตรงนั้นมันไม่ได้มีแค่พวกคุณอะผมก็เข้าใจได้ว่าเป็นพวกผมเหมือนกันอะ
อ่ะแต่ถ้าพี่เข้าใจแบบนั้น แต่ตอนบัสเข้ามาถามผมก็เงียบนะ
มึงมึงใช้น้ำเสียงดีๆดิพวกมึงมึงอะเป็นเหี้ยอะไรมึงอะฮะใช้น้ำเสียงดีๆดิ
ใจเย็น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 
พูดใหม่ดิเอามึงพูดดิพูดใหม่ดิ
ผมบอกว่าไอตอนที่บัสเขาเดินเข้ามาถามอะผมก็ตอบไปแล้วนะครับ ไม่ได้ตอบอะไรเลยอะแบบเงียบคือก็ไม่ได้หมายความว่าคุยกับเขานะถูกไหมครับพี่
อืมโทษทีนะไปเข้าห้องน้ำมาถึงไหนแล้ว
ก็คือตรงนั้นมันมีแค่พวกมึงเหรอมันมีแค่พวกมึงเหรอตรงนั้นอะที่มึงพูดขึ้นมามึงแหกปากพูดขึ้นมามีแค่พวกมึงเหรอ
อ่ะมันก็ไม่ได้มีแค่พวกผมครับ แต่คนอื่นเดินเข้ามาผมก็เงียบนะครับ
เอฟเฟกต์อยู่งั้นอยู่แล้วปะ
ไม่พี่ผมเพิ่งเข้าไปเลย แล้วพอผมพูดพูดเสร็จปุ๊บแล้วก็ได้ยินเสียงคนนี้เลย
อืม
ไม่ไม่มึงมึงต่อยเสร็จแล้วมึงไปเลยอ่ะมึงขอโทษแล้วมึงไปเลยมึงไม่มึงไม่รอเลยเหรอไม่คิดว่าเขาจะติดอะไรเลยเหรอ
ผมไม่ได้วิ่งไปเลยนะ
ติดติดไปเลยนะผมวิ่งตามติดติดไปเลยนะ
อย่าไปเบรกมันนะ
ขอโทษแล้วจบเลยดิไม่มีอะไรเลยดิใช่ปะ
คือผมยกมือไปอย่างนี้ด้วยเปิด shouting แล้วก็พูดยกมือไปอย่างนี้
ผมผมผมว่าผมว่าอันเนี้ยเราเราน่าจะรู้อยู่แก่ใจถูกไหมเราจะทำตัวแบบเหมือนแบบไม่รู้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่พี่ว่ามันมันไม่ใช่อ่ะมันมันโตกันแล้วอ่ะ
มันไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพี่ก็คืออ่าไอไอเรื่องธนาคารก็อธิบายไปแล้วครับพี่แล้วก็ส่วนเรื่องตรงตรงของน้องอ่ะก็คือน้องน้องคิดว่าคือคือมันพลาดมันพลาดไปอะครับก็เลยว่าพูดพูดว่าขอโทษก่อน
ก็คุยกับ
แล้วธนาคารตรงนั้นอ่ะมันมันกำลัง
คุยกับนี่เลยครับอ่า
เออพี่
ชายโรเบิร์ตเลย
คนที่ใส่เกราะคนที่ใส่เกราะทั้งหมดถอยไปเลยครับขอคุยกับคนใส่สูทคนเดียวพี่ชายไม่ต้องพูดอะไรให้ฟังก็ได้ครับอยากฟังคนใส่สูทพูด
รู้รู้ว่าพลาดไปอ่ะแล้วเมื่อกี้คุยอ่ะน้ำเสียงเป็นเฮียอะไรเหรอครับ
เออน้ำเสียงมันเป็น
ไม่ต้องตอบนะครับ
น้ำน้ำเสียงผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับขอโทษครับ
อ๋อเสียงเป็นแบบนี้
ใช่ครับใช่
ชอบอ่ะชอบชอบชอบเสียงแบบนี้ชอบน้ำเสียงแบบดูไม่ค่อยกลัวใครดูดูแบบดูมีอยากมีปัญหาดีอะชอบแบบเนี้ยใช่ปะใช่ไหมกูถาม
ไม่ใช่ครับพี่
เออแล้วเรื่องนี้จะเอาไงครับ
ผมก็ไม่ได้อยากมีปัญหาผมก็ขอโทษไปแล้วอ่ะพี่อยากได้อะไรไหมครับ
ค่าต่อยห้าครับค่าเมินอีกห้าครับ
ไม่อยากได้เงินอ่ะเงินมันง่ายไปว่ะ
สวยสวยเอาเป็นของนะ
พี่ต้อยอยากได้อะไรไหมพี่อยากได้อะไรไหม
แล้วแล้วแต่เราตัดสินใจเลยครับน้องชายน้องเลือกมาแล้วอ่ะน้องพูดไปแล้วน้องจัดเลยพี่ได้หมดอยู่แล้วเงินมันง่ายไปจริงๆนะสำหรับพี่พี่มองมันเงินเล็กน้อยแล้วอ่ะเขาไม่มามานั่งไถเงินกันแล้วอ่ะ
ต่อยละ
เป็นของเลยอ่ะ
ได้บ้านกันแล้วนี่
เล่น
ปวดจะไหม
ไม่พี่
อย่าอย่าปัญญาอ่อน
ลองลองบ้านใหม่หน่อยไหม
เอ่อ
ไม่
พวกผมอาวุธยังมีฉลามครึ่งแก๊งอยู่แล้วพี่
ตอนนี้
เรื่องของคุณเรื่องของคุณครับ
ชิงบ้านเสร็จมาก็อ่าเป็นหนี้บานเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้พี่ผมบอกว่าอะไร
เงินมันง่ายไป
พูดอยู่คนเดียวคนอื่นคนอื่นถอยเลยครับ
พี่พี่เงียบเลยพี่เงียบเลย
มีอะไรอยากจะให้ไหมไม่อยากได้เงินอ่ะ
ว้าวเลยนะกูปาดกูปาดเอ็นเลยนะ
เงียบนี่คืออะไรวะ
คิดดีกว่าพี่
เสียงมึงเหมือนขำอ่ะ
น้องน้องคิดอะไร
มึงล้อหลอกอ่ะกูว่าไม่ต้องคิดแล้วหรอก
อันนี้มึงแบบมันกวนมึงกวนตีนปะอันนี้กูถามตรงมึงกวนตีนปะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่อ่ะพี่เปาไม่ได้กวนครับ
อ๋ออ๋อ
เออเมื่อกี้คุยที่เลยแบบว่าพี่ตอนไม่เอาเงิน
ไม่เงินมันง่ายไปเงินมันง่ายไปโรเบิร์ตเงินง่ายเอาเป็นของ
ใจแบบฟัง
ให้มันครบสิบ M อ่ะให้มันครบสิบ M อ่ะอะไรก็ได้
เอาเสียงก่อนเลยเอาแบบน้ำเสียงเอาอะไรก่อนเลย
สองพันตัว
เป็นอย่างเงี้ยแต่แบบ
ก่อพันกระสุนด้วยก็ได้หรอกก่อกับกระสุนอ่ะให้มันดูไม่เยอะอ่ะก่อแค่พันตัวกับกระสุน
ยังรู้เลยคนมันกวน
กระสุนให้มันครบ
คือมึงต้องการอะไรวะ
ห้า M อ่ะ
เล่นก็เล่นจะเล่นก็เล่นจะไม่เล่นก็ไม่เล่นจะเอาตังค์เอาตังค์เอาเอาไปของมา
มึงคำนวณเลยให้มันครบอย่างละห้า M อ่ะให้มันดูไม่เยอะอ่ะ
มึงให้อะไรกูได้อ่ะ
แป๊บนึงนะใครใครโดนโดนโหผมแป๊บนึงผมคิด
มึงเอากระสุนเลยกระสุนตีแม็กละสองหมื่นห้า
ผมไม่มีอะไรให้อ่ะผม
สองหมื่นห้า
เอาฉลามผมหายได้ไหมถ้างั้น
ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะพี่ต้องการไม่ไม่ต้องการเลย
แล้วแล้วทำไมอ่ะแล้ว เอ็ม ดี ได้อะไรอ่ะของมึงหายไปแล้ว เอ็ม ดี ได้อะไร
ก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็ผมไม่อาพร้อมของก็ไม่พร้อมเล่นเงินพี่ก็ไม่เอาพี่จะเอาอะไรอ่ะ
ไม่พร้อมแล้วแหลมไป
ผมไม่ได้แหลมผมก็ขอโทษพี่ไปแล้วอ่ะ
ขอขอโทษแบบยังไงอ่ะ
มึงกวนส้นตีนเปล่า
อ่ะขอขอโทษนะอ่ะสมมติว่าแบบพี่ไปต่อยอย่างเงี้ยแล้วเอ้ยขอโทษครับแล้วก็ไปเล่นธนาคารเลย
ไปเลยอ่ะไม่รู้เลยว่า
แบบกวนแบบแล้วคนแล้วไอ้คนที่โดนเขาจะคิดว่าเรากวนส้นตีนหรือเปล่าอ่ะนี่พูดถูกไหม
อ่ะถูกถูกครับพี่
อ่ะ
คนในแก๊ง
เราไม่รู้จักกันมาก่อนอ่ะแล้วไปต่อยเขาแล้วขอโทษครับอะไรอย่างเงี้ย
เออแป๊บนึงพี่พี่
พี่ต๊อดกระสุนสองร้อยแม็กก็เจ็ดร้อยตัว
สล็อตน่าจะเหลือยี่สิบแปด
สิบล้านพอดีกระสุนสองร้อย
ไม่เอา
ตีไปสามร้อยก็ได้ตีไปสามร้อยเลย
ไม่ไม่คนในแก๊ง
ไอ้ไอ้กระสุนสามร้อย
ตอนนี้มี
เจ็ดร้อย
เกาะห้าร้อยกระสุนสามร้อยเกาะห้าร้อย
เป็นสล็อตผีอะ
เมื่อกระสุนสามร้อยเกาะห้าร้อยนะ
อ่ะผมมีให้เลือกสองทางข้อแรกกระสุนสามร้อยเกาะห้าร้อยข้อสองกระสุนห้าร้อยเกาะสามร้อยครับ
อืมของไม่มีเลยอ่ะพี่เพิ่งไปวอลบ้านมา
ไม่ไม่รู้อ่ะ
มีให้เลือกแค่สองอย่าง
ไม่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 มีก็ตามนั้นนะครับ
ก็ห้าสิบใบก็ได้เล่นหรืออีกทางหนึ่งก็ห้าสิบใบหกสิบใบก็ได้ให้ให้ให้เลือกเลยครับผมเพิ่มให้อีกข้อเสนอหนึ่งวันเดียวน่าจะจบผมว่าไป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 ถึงสภาได้เล่นอยู่แล้วอะไอ้เรื่องเนี้ย
พี่จะสนุกเหรอพี่จะสนุกเหรอพวก
ผมมันมันไม่ไม่รู้ครับสนุกไม่สนุกครับ
ผมบอกนะว่าการกระทำของคุณอ่ะมันมีผลที่ตามมาต้องยอมรับให้ได้คุณสนใจธนาคารเล็กมากกว่าถ้าเกิดสนใจน้องผมมากกว่านี้มันคงไม่ถึงขนาดนี้หรอกครับ
ใช่
ทำไมทำไมทำไมรักแชท
ต้อง
กูบอกไม่ให้มึงพูดกูบอกไม่ให้มึงพูดหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
ผมถามคุณสูตรอ่ะถูกไหม
ครับถูกครับ
ใช่เหมือนที่ผมบอกอะเวลาเราลั่นหน้า
เสียงไอ้นี่มันมันเหมือนพี่อาร์จังวะเสียง กูว่าแล้วทำไมเขาฟังมันไม่รู้เรื่องที่ไอ้มึงจะฆ่ามันเพราะว่ามันพูดแบบเหมือนมันไม่รู้เรื่องใช่ปะไม่เอาน้อยมากนะผมไม่อยากได้เงินผมอยากได้ของให้แบบ
ช้อยหนึ่ง
เออมัน
ร้อยตัว
เร็วไป
ถึงว่าคนละร้อยตัว คนในแก๊งมีคนก็ส่งตามมันอะสี่สิบคนก็สี่พัน
เชื่อพี่จ่ายเป็นพวกของอะคุ้มสุดแล้วไม่ต้องจ่ายเป็นเงินด้วยเงินพวกพี่ไม่ได้อยากได้มันมันมันมีเยอะแล้วอะเราไม่รู้อะเราก็น่าจะรู้ถูกไหมเงินมันไม่ใช่ทุกอย่างอะพี่ไม่ได้ต้องการเลย
เอ้ยผม ผมขอลองชุบพี่ผมมาถามได้ครับว่าของ
ไม่ได้ครับ
ถามถามนี่เลย
ตัดสินใจเองเลย
ผมไม่รู้
เรื่องเกิดจากมึงมึงตัดสินใจเองเลย
งั้นเอาข้อหนึ่งอะไรครับไอ้เกาะเท่าไหร่ครับเกาะสามร้อยกระสุนเท่าไหร่ครับ
โอเค โอเค ตามนั้น
โอเคครับพี่ขอวันพี่ขอวันนี้นะก่อนตีสาม
วันวันนี้ไม่ทันจริงๆครับพี่
เอาต้องวันไหนเหรอครับ
ขอขอเวลาอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
โอ้ไม่ได้ครับอันนานๆไปครับ
ขอแค่นี้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งได้แต่เพิ่มอย่างละร้อยอะตามวัน
ได้ไหม
วันหนึ่งก็เพิ่มร้อยหนึ่งวันหนึ่งก็เพิ่มร้อยหนึ่งอะอย่างละร้อยหมดเลย
ฟังใหม่นะ ข้อแรกเกาะห้าร้อยกระสุนสามร้อย
อืม
ข้อสองกระสุนสามร้อยเกาะห้าร้อย
อืม
อีกสองข้อ
ก็ขอภายในวันเนี้ยตีสามอะ
พี่ว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะ
ได้ได้ได้ครับพี่
โอเคครับ
งั้นกลับไปได้เลย
โอเคครับขอบ
กี่โมงให้เวลาเขาถึงกี่โมง
คุณาก
ตีสามพี่ตามที่พี่พูดเลย
อ่ะตีสาม
โอเคครับที่เหลือก็ไม่มีแล้วครับได้เลยคุยได้เลย
โอเคครับ
ไม่จะผมงงข้อนี้ไงพี่แบบคือเขาธนาคารดักแชทอ่ะเขาอ่านได้แต่ว่าทำไมตามมาเขาไม่อ่านผมงงเลย ธนาคารอ่านดักแชทได้แต่ว่าเรียกตามมาคุยไม่ไม่อ่านดักแชท
มันมอง
เลย
มองโบจัด
มันเอาข้อไหนนะมันมันเลือกส่งข้อไหนนะ
ข้อไหนก็เหมือนกันพี่
ข้อไหนก็เหมือนกัน
ข้อไหนก็เหมือนกัน
เออกูก็งงเนาะว่านั้นเดียวกันเออแต่แต่มันไม่แต่มันดูไม่เยอะกูบอกแล้วมันไม่เลือกจ่ายเป็นเงินหรอกถูกป่ะถ้าเงินอ่ะมึงไปเรียกมันสิบล้านอ่ะส่วนใหญ่อ่ะคนที่มันคิดไม่ค่อยได้
ไม่จ่าย
มันไม่จ่ายอยู่แล้วสิบล้านอ่ะไม่มีอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นของมันรวมกันได้ไงเข้าใจป่ะ
ถูกถูกต้องถูกต้องพี่
เออมึงเอาเป็นของดีกว่าเพราะมันเอาของแก๊ง
พี่เบิร์ด
อย่างเงี้ยสวยสุดแล้ว
ว่าว่า
หมอเบิร์ด
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ขอโทษทีเพราะว่าเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ต๊อดไว้ว่าแบบว่าถ้าเรียกเป็น
ไม่มึงมึงมึงไม่ต้องไปสงสารนะเวลาเราโดนไม่มีใครสงสารเรานะ
ไม่พี่ไม่ไม่พี่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องไม่มีใครแลเรา
ผม ผมขุนจัดเลย
ที่กูโดนอะ
จัดเลยอยากอยากเล่นธนาคาร
เออไอ้เหี้ยประเทศลีละเจอกันน้อง